เทศบาลนครลำปาง ขอเชิญเที่ยวงาน Lampang Happy Home for All Celebration 2025 ลำปางบ้านแห่งความสุขของทุกคน ในเทศกาลเฉลิมฉลองปีใหม่นครลำปาง ประจำปีพุทธศักราช 2568 28-31 ธันวาคม 2567 ณ สวนสาธารณะเขลางค์นคร อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ตื่นตาตื่นใจไปกับระบบเวที แสง สี เสียง ที่ยิ่งใหญ่อลังการ แบ่งปันความทรงจำดีๆ ด้วยภาพประทับใจณจุดถ่ายภาพ แลนด์มาร์ค ซุ้มทางเข้างาน และสวนไฟประดับในสไตล์ Lampang Happy Home for All Celebration ช็อป ชิม ชิล มหกรรมอาหาร เครื่องดื่ม และเพลิดเพลินกับมุมศิลปะประดิษฐ์ DIY สไตล์อัตลักษณ์ลำปาง 28 ธันวาคม เปิดวาร์ปความมันไปกับหนุ่มๆ T-POP ไฟแรง วง PROXIE
28 และ 30 ธันวาคม พบกับ นัท เดอะวอยซ์ แอนด์วง Soulful
ค่ำคืน 31 ธันวาคม อิ่มอุ่นไปกับศิลปินเสียงละมุน ปราโมทย์ วิเลปนะ ก่อนจะเดินทางข้ามคืนสู่มหัศจรรย์วันใหม่ ไปกับพลุดอกไม้ไฟไพโรเทคนิคสุดตระการตาใน Lampang Happy Home for All Celebration 2025 ปีใหม่นี้กลับมาอิ่มสุขที่ลำปางบ้านแห่งความสุขของทุกคน ในงาน Lampang Happy Home for All Celebration 2025 28-31 ธันวาคม 2567 ณ สวนสาธารณะเขลางค์นคร อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง เข้าชมฟรีตลอดงาน